หยุด ฮึบ
<laughs>
พอมันเลื่อนสถานะแล้วมาเป็นแบบ partner แล้วอะเอ่อโควิดกับระยะทางคงไม่ได้ทำให้เราเลิกกัน
อืม ช่วงนี้นะคะ คนที่มีความสัมพันธ์ระยะไกลก็อาจจะเจอผลกระทบไปบ้าง เพราะว่ามันบินออกนอกประเทศไม่ได้เนาะ คือ Long distance relationship ธรรมดาก็ยากอยู่แล้วอะ แต่ว่าเราอาจจะพอมีเวลาอะ long weekend หยุดยาวบินไปเจอบ้างได้บ้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่พอติดโควิดเข้าไปอีกนะคะ กลายเป็นว่าเขาก็ปิดประเทศกันนู่นนั่นนี่ ไม่ใช่แค่คนที่เป็นแฟนกันเท่านั้นนะ คือครอบครัวเอยแบบว่าไปเรียนต่อเมืองนอกไม่ได้เจอหรือเพื่อนสนิทเอยนู่นนั่นนี่ห่างหายกันไปนาน ยิ่งช่วงนี้ก็คือกลายเป็นว่าตัดการสื่อสารไปเลยเจอกันยากมากเลยนะคะ แล้วมันก็กระทบกันไปหมดเนี่ยแหละ วันนี้จูนก็เลยจะมาคุยเรื่องนี้ค่ะ นั่นก็คือการมี long distance relationship หรือว่าความสัมพันธ์ระยะไกลครั้งแรกนะคะ แล้วก็มีคนที่เขามีประสบการณ์ตรงเกี่ยวกับการมีความสัมพันธ์ระยะไกล นั่นก็คือพี่ลูกกอล์ฟของเรานั่นเอง พี่ลูกกอล์ฟก็คือรู้อยู่แล้วอะเนาะเขาก็มีแฟนแล้วแฟนก็คืออยู่อังกฤษตัวเองอยู่ที่ไทยต้องทำงานอีกนู่นนั่นนี่ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาคุยกับพี่ลูกกอล์ฟกันค่ะว่า วิธีการรักษาความสัมพันธ์ระยะไกลต้องทำยังไงค่ะ สวัสดีค่ะพี่ล
สวัสูดีค่ะจูนจูน
ก ให้พี่ลูกแนะนำตัวก่อน
อ่าพี่ลูกกอล์ฟนะคะก็
ค่ะ
คณาธิปสุนทรรักษ์ปัจจุบันก็อายุสามสิบห้าแล้ว
ค่ะ
แล้วก็
โอ้ยหน้าเด็กมากเลยอะ
บ้าบอแล้วก็วันนี้ถ้าไอก็คือไม่ใช่โควิด
<laughs>
<laughs> ไม่ต้องพูดก่อนไงเพราะว่าช่วงช่วง
จะไอแน่ๆ
ช่วงพี เอ็ม พี่พี่จะแบบไออยู่แล้วปกติปีที่แล้วก็
อืม แต่ไม่ใช่โควิด
no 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 ไปตรวจมาเรียบร้อยมีใบแต่ว่าสุดท้ายคือ
อืม
you know ใครจะรู้ล่ะ
<laughs> โอเค
ถูกไหมเอาเป็นว่าวันนี้เรามาคุยกันเรื่อง
Long distance relationship ค่ะ
โอเค
เพราะว่าทางทีมเราก็เห็นไงว่าพี่ลูกกำลังเผชิญหน้ากับสิ่งนี้อยู่ ใช่ไหมล่ะ
เราเรานิ่งไปแล้วร้องไห้เลย
เฮ้ย เกริ่นๆก่อน มันอ่ะคบกับแฟนมานานหรือยังคะ
<laughs> ถ้าเอ่อนับจริงๆตอนนี้ก็สิบเอ็ดปี
<gasps> สิบเอ็ด ปี
yes นานไหม
แต่ว่านานสิพี่ สิบเอ็ด ปีนี่คือแบบเลี้ยงเด็กคนนึงก็โตแล้วอ่ะ
นานนะ <clears throat> ใช่ค่ะ
สิบ <laughs> สิบเอ็ด ปีนี่คือเรา long distance ตั้งแต่แรกหรือเปล่าคะ
long distance ตั้งแต่แรก
อืมแล้วเวลาผ่านไป สิบเอ็ด ปีจนถึงระยะเวลาตอนนี้อะพี่ลูกที่เขาปิดประเทศการเดินทางไม่ได้สะดวกเหมือนเดิม
ยากที่สุด
ยากที่สุด
ที่สุดรู้
เราเล่าให้ฟังหน่อยว่ารับมือกับมันยังไงตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนเนี้ย
<coughs> รู้สึก รับมือไม่ได้แต่
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้
รับมือไม่ได้แต่ว่าด้วยความที่อยู่ความเป็นจริงมาตลอด
อืม
ความจริงมันเป็นอย่างนี้จะให้ทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอ่อโควิดเพิ่งมาปีที่แล้วเองพี่จะบอกเลยว่าถ้าถ้ารักกันยังไม่มากพอแล้วมันเป็นเรามาเจอแบบความสัมพันธ์ระยะไกลอ่ะไม่ไหว ไม่ไหว อ่ะสมมติ สมมุติว่าเอาตัวพี่เป็นเป็นบรรทัดฐานเลยว่าพี่เพิ่งคบกับพอล
อืม
แค่นั้นอะหกเดือน แล้วมาเจอโควิดอย่างเงี้ย
ไม่รอดใช่ไหม?
พี่ว่าเลิก เพราะมัน plan ไม่ได้ plan ไม่ได้ get ไหมแต่แต่อันเนี้ย ปีที่แล้วเนี่ย เออเรายังเจอกันได้เรายังเจอกันสองครั้ง
ค่ะ
ก็ยังถือว่า โอเค เพราะก่อนหน้านั้นเราเคยเจอกันแค่
อืม ๆ ครั้งเดียว
ครั้งเดียว ถูกไหมแต่เขาก็มาไม่ได้เขาอยากมาพี่ก็ต้องแบบฝากก็คือแบบโควิดก็กลัวหลัวก็ต้องรักษาไว้ฉันก็ฉันก็ต้องบินทำทุกทางเพื่อบินไปโอ้โหที่สุดแล้วจูนๆคือเรารู้สึกแบบ
<laughs> เออ
อันนี้คือเราโชคดีเราใช้คำนี้อะว่าแบบเราเราไปได้อะแต่มันก็ยากมากๆเหลือเกิน
อืม ๆ อืม
แล้วเนี่ยพอกลับมาอีกแล้วก็ก็ยังไม่รู้ว่าจะได้เจอกันเมื่อไหร่เพราะว่าเงื่อนไขมันยากมากเลย
อืม
พี่ก็ต้องรันโรงเรียนพอเขาก็ต้องมีพ่อแม่ ซึ่งเขาเป็นลูกคนเดียว พ่อแม่เขาอายุเยอะที่ต้องดูแลคือ
อือ ๆๆ
การมาตอนนี้ของเรามันไม่ใช่แค่การมาสองอาทิตย์แล้วหรือสามอาทิตย์หรือสี่แล้วกลับ
อืม
มันต้องรวมถึงการกักตัว อะไรอย่างเงี้ยคือมันมีเงื่อนไขเยอะมากจน จนล่าสุดคือขนาดพี่ไม่ไหวพี่ยังแบบ break down เลยอะต้องแบบคุยกับแม่มาไม่ไหวเลย คิดถึงแฟนมากนู่นนี่นู่นนี่
อืม อืม
แม่ก็อย่างนี้ หยุดฮึบ
<laughs>
อย่างนี้เลยตอนคุยโทรศัพท์ฮึบ
แม่พูดว่า ฮึบเหรอ?
เฮิบแล้วว่าท่องไว้เราโตแล้ว ผัวไปรบสองปี
<laughs>
ฮึบ หายเลย
อ๋อ ฟีล ฟีลลิงเหมือนเราเป็นแบบแม่บ้านยุค ห้าศูนย์ แล้วก็แบบสามีออกไปเป็นทหาร
ใช่
ไปรบ
แม่คิดว่าท่องไว้ผัวไปรบสองปีฮึบเอาตัวเองให้รอด
ฮึบ ฮึบเลยเปล่า <laughs>
ฮึบเลย กินข้าวอร่อยเลยมื้อนั้น ผัวไปรบ แล้วบอกผัวเนี่ยโอเค you're right are you still alive ทักผัวไง
<laughs>
are you still alive are you still alive แบบผัวยังมีชีวิตอยู่ไหมผัวยังมีชีวิตอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> โอ๊ย ตลก
แต่แต่มาเห็นไหมว่ามันมันเป็น mindset บางอย่างที่แบบเออก็จริงอะไม่สู้อะไรได้ในเมื่อวันนี้มันเหมือนว่าจูนจูนหรือพี่หรือใครก็ตาม
อืม
เราก็เหมือนกำลังรบอยู่อะสู้อยู่กับทั้งตัวเอง
อืม อืม
มันเราเราเหมือนมันมีสงครามย่อยๆนะสู้อยู่กับทั้งตัวเอง สู้อยู่กับทั้งสถานการณ์ของโลก
อืม
เอ่อของโรคโควิด สู้อยู่กับเงื่อนไขต่างๆ ที่เราควบคุมได้น้อยมาก
อืม
ดังนั้นรักษาสุขภาพจิต <coughs> มองโลกตามความเป็นจริง แล้วพึ่งพาสำหรับพี่นะคือเทคโนโลยีว่าเออยังคุยกับหลัวได้ทุกวันโอเคแบบ
อืมๆ
มันไม่ได้เจอกันทางกายแหละมันไม่ได้แบบกอดมันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายคือแบบ เราอย่างแม่พี่อย่างเงี้ย ปีหนึ่งปีนี้พี่ก็เจอแม่น้อยนะ
อืม เหมือนกัน
ถูกไหม
อืม
หรือจูนจูนเองแต่
เราก็ไม่อยากเสี่ยงด้วยอะอืม
ใช่ใช่แต่เห็นไหมว่า เราก็ยังมีแม่อยู่นี่ เราก็ยังไม่ต้องตัดแม่ไง
อืม ๆ ๆ เพราะว่า bonding ไอ้สายสัมพันธ์น่ะมันแข็งแรงด้วยตัวของมัน
ถูกต้อง ถูกต้องดังนั้นคืออันเนี้ยพี่ก็เลยรู้สึกว่าต่อให้มันจะแบบคือตอนนี้อย่างที่บอกพอมันเลื่อนสถานะแล้ว มาเป็นแบบ partner แล้วอะ เอ่อโควิดกับระยะทางคงไม่ได้ทำให้เราเลิกกัน
อืม งั้นให้ฝากให้พี่ลูกช่วยแนะนำคนที่ฟัง episode นี้อะค่ะ เขาอาจจะไม่ได้แบบคบกันมานานเท่าพี่ลูกอะนะ สมมุติเราว่าพอคบกันแป๊บได้แป๊บนึงต้องมาเจอสถานการณ์โควิดปิดประเทศอีก ทำยังไงหรือมีเทคนิคอะไรที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันรักษาได้ยาวที่สุดอะค่ะ
Be realistic
อืม
ได้อย่างเดียว อยู่กับความเป็นจริงแล้วเราจะเข้าใจอะไรมากขึ้นสำหรับพี่นะ
อืม
ถ้ามันต้องเลิกคำที่พี่บอกตัวเองตลอดคือ ถ้ามันเลิกอ่ะมันหมายมันไม่ได้หมายความว่าที่ผ่านมามันไม่นับ
อา
สมมติว่าพี่คบกับพอหกเดือนแล้วมันดีชิบหายหกเดือนนั้นน่ะ
อืม
ก็ดีแล้วมึง กูมีหลัวหกเดือนมึง
อือๆๆ ๆ
กูอยู่คนคนนึงได้ตั้งแบบโอ้โห happy จังเลยอ่ะ แต่วันนี้เงื่อนไขมันเป็นอย่างนี้อ่ะแล้วมันก็เป็นความจริง
อืมๆ
แล้วเดี๋ยววันนึงอาจจะกลับมาคุยกันอีก ก็ไม่รู้
เออ ใครจะไปรู้อืม
แต่ณวันนี้นี่คือความจริงของวันนี้ มันคือความจริงของวันนี้นะปี
อืม
สองพันยี่สิบเอ็ดอ่ะ
อืม
แล้วไม่โอเคเศร้าแหละ ถูกต้องแบบใจมันคงสลายอะไรอย่างเงี้ย แต่สุดท้ายแบบ เราทุกคนต้องยอมรับความจริงว่าเราจากกันตลอดมนุษย์อะไม่จากเป็นก็จากตาย
อืม
พี่อ้อยบอกพี่ไม่ได้พูด อันนี้คือคือก็มาแต่ถ้าถ้าถ้าเราเข้าใจตรงนี้มันก็ถูกต้องนี่
<laughs> โค้ด อืม
ถูกไหม
ค่ะ
บางคนแบบเอ่อเพื่อนเราเสียชีวิตไปแล้ว อันนั้นอะจากตาย
อื
อันนั้นอะหายไปเลย
มๆ อืม
ถูกปะล่ะดังนั้นคือพี่ว่าเราต้องทำใจว่าใครที่เข้ามาในชีวิตเราทุกคน หรือเราที่อยู่ในชีวิตของใครสักคนเราจะหายไปในวันหนึ่ง
อืม
มันเป็นเรื่องจริงอะดังนั้นคือพี่ไม่รู้จะบอกยังไง ด้วยความที่แบบพี่ถูกพี่ถูกแบบเอ่อ train my mindset พี่มันถูก train มาแบบนี้ว่าอยู่กับความเป็นจริง
อืม
คุณไม่ได้สิ่งที่คุณต้องการตลอดเวลา
อืม
แล้วถ้าตอนนี้มันโอเคก็คือโอเค
อืม
แล้วพรุ่งนี้มันอาจจะมาถึงหรือไม่มาถึงก็ได้จริงๆอะ
อืม ฟังพี่ลูกแล้วรู้สึกว่า พี่ลูกแข็งแรงมากเลยอะ จิตใจแข็งแกร่งมากอะ
มาก มากแต่ร้องไห้ก็ร้องไห้แรงแล้วมันก็ไม่เป็นไรอ่ะ
<laughs>
ก็วันนี้กูเศร้าอ่ะ ก็โทรหาแม่
เออ
แล้วก็ให้แม่ด่า
เป็นเรื่องปกติ <chuckles> ฮึบ
ให้แม่ด่าว่าเฮ้บ
<laughs>
นิดนึงได้ไหมเมื่อกี้ลืมพูดประเด็นหนึ่งพี่ว่าอันนึงที่อาจจะเป็นเคล็ดลับได้อ่ะคือให้เปิดเปิด
ได้ ค่ะ อืม
เปิดหงายไพ่ทุกใบบนโต๊ะ แล้วคุยกันว่ามีอะไรให้คุยกัน
อา
ไม่ใช่แค่เขานะ ไม่ใช่แค่เราที่ไม่ไหว บางทีเขาก็ไม่ไหว คือหมายความว่า
เออๆ
เวลาเราเป็นอะไรก็ตามที่เราเวลาเราคบกับใครอ่ะ
ค่ะ
แค่บอกเขาเลยว่าแบบ honesty is the best policy
อืม อืม
ไอ้ไอ้คำว่าไอ้ประโยคที่บอกว่า honest honesty is the best policy คือไอ้ความซื่อสัตย์คือนโยบายที่ดีที่สุดเนี่ยหมายความว่ามีอะไรพูดตรงๆคือการที่มีอะไรให้พูดตรงๆมันง่ายนะมันเหมือนแบบเอาก็ถ้าก็อีกฝ่ายไม่ไหวอะแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยไม่ไหว
อืม อืม
ก็ฟังเขาเขาอาจจะไม่ไหวจริงๆอะแล้วถ้าอย่างนั้นก็คือก็ก็มันก็ก็ก็แค่นั้นเองอะ
อืม อืม
เออคือคือไม่ต้องฝืนเลยอะไม่ว่าจะ
แล้วเหมือนบางคนน่ะ ไม่ เขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้ตั้งใจจะปกปิดนะ แต่เหมือนพอไม่กล้าพูดตรงๆ แล้วมันไปออกอาการทางอื่น มันไปไปโผล่ในรูปแบบของความหึงบ้าง
ใช่
หรือความไม่ไว้ใจ ไม่มั่นใจในตัวเองบางอย่าง อะไรอย่างงี้เนาะถ้า
ใช่
ซึ่งถ้าคุยกันก็
ใช่ เหมือนที่ฉันฝันน่ะ
เปิดไพ่
แล้วก็ แล้วก็ผัวก็บอกว่า เฮ้ย ผัวก็บอกตรง ๆ ว่า เฮ้ย ถ้าไม่เชื่อใจกันคือไม่รอดถูก
จริงๆคือ insecurity
อะไรแบบเนี้ย ดังนั้นคือให้คุยกันค่ะ
อืม โอเคค่ะ
รายการที่ถ่ายมาทั้งหมดก็ตัดเหลือ สาม นาทีเท่านั้น ดังนั้นที่เหลือก็คือถือว่าถ่ายเล่น
<laughs>
คุยกับเพื่อน แล้วตอนที่เอาไป on ก็คือตอนที่วีวิโอเลตเข้ามา ซึ่งไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับเนื้อหาด้วย
เออ
งงรายการเวอร์ งง Podcast เวอร์
โอ๊ย ต้องจบแล้วล่ะ ขอบคุณพี่ลูกมากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เอาวันนี้เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ที่กำลังอยู่ใน Long Distance Relationship ขอให้ผ่านช่วงเวลานี้ไปไวๆละกันเนาะ ติดตามฟัง New Year New You My First Time ค่ะ Podcast ที่จะช่วยให้ปณิธานปีใหม่ของคุณเป็นจริงได้ เพราะทุกปณิธานปีใหม่จะสำเร็จได้ก็ต้องเริ่มจากการมีครั้งแรกค่ะ วันนี้จูนกับพี่ลูกไปแล้ว สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่ชอบฟัง Podcast ทาง YouTube ฝากกด subscribe ช่อง The Standard Podcast พร้อมทั้งกดกระดิ่งเพื่อเตือนเวลามี episode ใหม่ๆด้วยนะคะ ติดตามฟัง New Year New You My First Time Podcast ที่จะทำให้ปณิธานปีใหม่ของคุณเป็นจริง เพราะปณิธานปีใหม่จะสำเร็จได้ ต้องเริ่มจากการมีครั้งแรกค่ะ